เด็กๆนะครับ กลับมาพบกับครูปาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูใบงานกันนะครับเด็กๆเอาใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ใบงานหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ เรื่องชุมชนของฉัน อ่าทีนี้เรามาดูใบงานของเรานะครับ วันนี้นะครับเราเรียนรู้เรื่องตลาดและร้านค้านะครับอ่ะทีนี้มาดูใบงานของเรานะครับ เอ๊ ใบงานใบนี้นะครับ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตลาดและร้านค้านะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในตลาดนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้อยู่ในตลาดของเรานะครับ อ่ะทีนี้นะครับในตลาดของเรานะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับ คนขายของนะครับ หรือที่เราเรียกว่าพ่อค้าและแม่ค้า นะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับใบงานนะครับ มาดูพ่อค้าใส่เสื้อสีขาวคนนี้นะครับ เด็กๆรู้ไหมครับว่าพ่อค้าคนนี้เขาขายอะไรครับ อ่าลองดูสิครับ พ่อค้าที่ใส่เสื้อสีขาวของเราเนี่ยเขาขายอะไรครับเด็กๆรู้จักไหมครับตรงนี้ อ่านั่นก็คือขายอ่างนะครับอ่าจะมีคำอ่านข้างล่างคำว่าอ่างนะครับมี อ่าง นะครับอ่าต่อไปมาดูแม่ค้าใส่เสื้อสีเหลือง อ่าแม่ค้าใส่เสื้อสีเหลืองขายอะไรครับ เห็นไหมครับ อ่าแม่ค้านะครับเขาขายสัตว์ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าอูฐ อ่าต่อไปนะครับเรามาดูแม่ค้าคนที่ใส่ชุดสีชมพู เด็กรู้ไหมครับว่าแม่ค้าคนนี้เขาขายอะไรครับ อ่าเขาขายเสื้อใช่ไหมครับเห็นไหมครับเขามีเสื้ออยู่ข้างๆต่อไปนะครับเรามาดูแม่ค้านะครับคนอ่าพ่อค้านะครับคนที่อยู่ข้างล่างใส่เสื้อสีน้ำเงินเห็นไหมครับเห็นไหมครับ พ่อค้าคนนี้ขายอะไรครับ อ่าพ่อค้าคนนี้ขายโอ่ง เห็นไหมครับทีนี้นะครับมีเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงอยู่สองคนนะครับเด็กผู้ชายใส่ ชุดสีน้ำเงินนะครับเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดงนะครับวันนี้นะครับคุณครูนะครับพาเด็ก ชายและเด็กหญิงสองคนนี้ไปเดินตลาด นะครับไปดูสิครับว่าพ่อค้าและแม่ค้าเขาขายอะไรกันบ้างจำได้ไหมครับอ่าคนแรกขายอ่าง คนที่สองขายอูฐคนที่สามนะครับขายเสื้อ และคนที่สี่ขายโอ่ง เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับคำสั่งของใบงานเขาบอกว่าให้เด็กๆนะครับขีดเส้นเฉียงครับตัวอักษรตัว V เห็นไหมครับตัว V ตัวนี้ นะครับและกากบาททับพยัญชนะตัวออ่างแบบนี้ที่ซ่อนอยู่ในรูปภาพอ่านะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเขาบอกว่าให้เด็กๆนะครับขีดเส้นเฉียงทับตัวอักษรตัว V แบบนี้นะครับและขีดเครื่องหมายกากบาทนะครับทับตัวอักษรตัวอ ออ่างนะครับที่ซ่อนอยู่ในรูปภาพอ่าเมื่อกี้ครูปายพาเด็กไปดูแล้วทีนี้เรามาดูนะครับว่าเอ๊ะตัวอักษรตัว V ตัวนี้ แล้วก็ตัวอักษรออ่างตัวนี้มันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง เห็นหรือยังครับอ่าครูปายเห็นแล้วนะ อ่าเรามาดูตัวแรกก่อนครับให้เด็กหาตัว V ตัวนี้ ไหนใครเจอตัว V แล้ว อ่าลองดูครับว่าตัว V แบบนี้นะครับมันอยู่ที่ส่วนไหนของรูปภาพบ้าง เมื่อเราเจอแล้วนะครับให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงแบบนี้นะครับทับตัว V ลงไป อ่ามาดูพร้อมกับครูปายเลยนะครับอ่าครูปายเจอแล้วตัว V ตัวที่หนึ่งนะครับอยู่บนรถเมล์นะครับเห็นไหมครับนี่ครูปายเจอแล้วตัว V ตัวนี้เหมือนกันหรือยังครับ V ตัวนี้กับ V ตัวนี้อ่าเหมือนกันแล้วให้เด็กๆขีดเครื่องหมาย เส้นเฉียงทับตัว V แบบนี้อ่าใครเสร็จแล้วเด็กๆลองหาตัวต่อไปครับ ตัว V แบบนี้อยู่ที่ไหนอีกครับเจอหรือยังอ่าครูปายเจอแล้ว นี่ครับอยู่ที่เสื้อกล้าม สีชมพูนะครับจะมีตัวอักษรตัว V นะครับตัวแรกเลยนะครับเมื่อเราเจอแล้วทำยังไงครับเด็กๆขีดเส้นเฉียงทับลงไปแบบนี้ อ่านะครับหมดหรือยังครับ เด็กดูสิครับหมดหรือยังตัว V ยังไม่หมดครูปาเห็นอีกหนึ่งตัวแล้ว อยู่ตรงไหนครับ เอ้เด็กลองมองดูที่เสื้อของพ่อค้าสิครับเสื้อพ่อค้าคนไหนที่มีตัวอักษรตัว V บ้าง เจอหรือยังครับ อ่าพ่อค้าคนที่ขายอะไรครับ ใช่แล้วครับพ่อค้าคนที่ขายโอ่งเห็นไหมครับ พ่อค้าใส่เสื้อสีน้ำเงินจะมีตัวอักษรตัว V ซ่อนอยู่ในเสื้อ ของพ่อค้าคนนี้อ่าเมื่อเราเจอแล้วเราก็ขีดเส้น เฉียงทับตัว V ลงไป อ่าหมดหรือยังครับตัว V อ่าหมดแล้วต่อไปนะครับเรามาหาตัวอักษรอ่าพยัญชนะออ่างนะครับ ว่าออ่างเนี่ยซ่อนอยู่ในรูปภาพรูปไหนบ้าง อ่ามาดูครับครูปายเจอแล้วออ่างแบบนี้นะครับออ่าง เจอหรือยังครับ อ่าครูปายเจอแล้วนะครับที่โต๊ะขายอ่างเห็นไหมครับพ่อค้าใส่เสื้อสีขาวจะมีตัวอักษรออ่างนะครับอยู่ที่โต๊ะ วางอ่างเห็นไหมครับอ่าตรงนี้ อ่าเมื่อเจอแล้วนะครับให้เด็กๆเขาบอกว่าออ่างเนี่ยขีดเส้นทับหรือกากบาทครับเด็กๆอ่าออ่างเราต้องกากบาทกากบาทมีเส้นอยู่กี่เส้นครับ กากบาทมีเส้นอยู่สองเส้นตัดกันแบบนี้ นะครับอ่าเมื่อเจอออ่างอ่าดูครูปายก่อนนะ เมื่อเจอออ่างนะครับขีดเส้นเฉียงเส้นที่หนึ่ง อ่าแล้วก็ขีดเส้นเฉียงเส้นที่สองทับกันแบบนี้เราเรียกว่ากากบาทอ่าทีนี้เด็กลองหาออ่างตัวต่อไปครับ เจอหรือยังครับออ่างตัวต่อไป เอาเฉพาะออ่างนะครับ เห็นหรือยังครับอ่าครูปายเห็นแล้วนะครับอยู่ที่โต๊ะของแม่ค้าใส่เสื้อสีเหลืองเห็นไหมครับจะมีออ่างอยู่ที่โต๊ะ นะครับอ่าเมื่อเจอแล้วทำยังไงครับเด็กๆเมื่อเจอออ่างแล้วนะครับให้เด็กๆเส้นเฉียงหรือกากบาทครับออ่าง อ่าถูกต้องครับเมื่อเจอออ่างเราจะทำเครื่องหมายกากบาทนะครับ อ่าเส้นเฉียงเส้นที่หนึ่งทับออ่าง เส้นเฉียงเส้นที่สองทับออ่างแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ออ่างหมดหรือยังครับเด็กๆลองดูสิครับหมดหรือยัง อ่าเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คืออยู่ที่พ่อค้าคนที่ขายอะไรครับ คนที่ขายโอ่งเห็นไหมครับ อ่าคนที่ขายโอ่งนะครับอ่านี่ครับอยู่ที่ป้ายสีขาว ในส่วนนี้นะครับจะมีออ่างซ่อนอยู่อ่าเมื่อเจอแล้วทำยังไงครับเด็กๆเส้นเฉียงหรือกากบาทครับออ่าง อ่าออ่างเราต้องขีดเครื่องหมายกากบาทนะครับเส้นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง อ่านะครับ อ่าทบทวนอีกหนึ่งรอบครับอันนี้อ่าง อูฐ โอ่งนะครับแล้วก็ตัวอักษรตัว V V V อ่านะครับอ่ะต่อไปมาดูใบงานใบที่สองนะครับมาดูใบงานใบต่อไปนะครับ ใบงานใบนี้นะครับให้เด็กๆนะครับเขียนออ่างและฮอนกฮูกนะครับ อ่ามาดูที่ตัวอักษรตัวแรกนะครับออ่างนะครับวิธีการเขียนออ่างนะครับเราจะเริ่มเขียนที่หัวนะครับหรือวงกลมของออ่างนะครับอ่าอันนี้ครูปายเขียนให้ดูแล้วนะครับเอาทีนี้มาดูวิธีการเขียนนะครับที่เด็กจะต้องเขียนเองนะครับการเขียนพยัญชนะไทยนะครับทุกครั้งนะครับ เราจะเริ่มเขียนที่หัวหรือวงกลมนะครับอ่ะมาดูนะครับเด็กๆเห็นไหมครับเด็กสังเกตไหมครับว่า รอยจุดปะนะครับจะมีหนึ่งจุดนะครับที่มีขนาดใหญ่ กว่าเพื่อนนะครับให้เด็กๆนะครับเริ่มเขียนที่จุดสีดำนะครับที่มีขนาดใหญ่ นะครับจากนั้นนะครับให้เด็กๆนะครับลากตามรอยจุดปะ นะครับเราจะเริ่มเขียนที่หัวของออ่างก่อนนะครับจากนั้นค่อยๆไล่ตามรอยจุดปะนะครับขีดลงมานะครับจากนั้นเป็นเส้นแนวนอน นะครับจากนั้นลากขึ้นไป ต่อไปนะครับลากเส้นตรงเส้นเฉียงนะครับ แล้วก็ลากลงมา อ่าอันนี้เป็นออ่างนะครับอ่าอีกหนึ่ง สอง สาม สี่อีกสี่ตัวนะครับให้เด็กๆไปเขียนเองนะครับอย่าลืมนะครับการเขียนออ่างนะครับเราจะเริ่มเขียนที่หัวหรือวงกลมนะครับอ่ะต่อไปมาดูฮอนกฮูกนะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะต้องเริ่มเขียนที่หัว ครับสองตัวนี้ครูปายเขียนแล้วนะครับเด็กๆกลับไปดูนะครับอ่ะทีนี้มาดูฮอนกฮูกนะครับทุกครั้งครับเห็นไหมครับจะมีหนึ่งจุด นะครับที่เป็นจุดขนาดใหญ่นะครับให้เด็กๆเริ่มเขียนที่จุดขนาดใหญ่นะครับจากนั้นนะครับลาก ตามรอยจุดปะเป็นรูปวงกลม นะครับ ลากลงมานะครับจากนั้นลากเส้นแนวนอนนะครับจากนั้นลากเส้นตรงขึ้นไปนะครับ อ่ะแล้วก็เป็นเส้นโค้ง เขียนช้าๆนะครับให้มันสวยๆอ่าอฮอนกฮูกเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกสี่ตัวนะครับเด็กๆลองไปฝึกเขียนนะครับตามที่ครูปายบอกนะครับทุกครั้งนะครับการเขียนพยัญชนะไทยนะครับออ่างและฮอนกฮูกเราจะเริ่มเขียนที่หัว นะครับหรือวงกลมของตัวอักษร นะครับอ่านะครับ เมื่อเด็กเขียนเสร็จแล้วนะครับ ลองทบทวนดูสิครับว่าเอ๊ะเราเขียนตรงนะครับกับรอยจุดปะหรือเปล่านะครับอ่าเวลาเขียนนะครับพยัญชนะเราจะไม่ยกมือขึ้นนะครับ เราจะเขียนลากตามรอยจุดปะครั้งเดียวให้เสร็จเลยนะครับ เราจะไม่ยกดินสอขึ้น นะครับ แล้วก็ทุกครั้งนะครับ เราจะเริ่มเขียนที่หัวหรือวงกลมของพยัญชนะ ตัวนั้นๆนะครับเมื่อเด็กเขียนตามรอยจุดปะเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ระบายสี อันนี้รูปอ่าง อันนี้รูปนกฮูกนะครับ เขียนระบายสีให้สวยงามนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ